สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็น เค Live Report นะคะ รายงานสดจากโชว์รูม เบนซ์ เค ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ Special Tape World Cup สองพันสิบแปด ตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ เบนซ์ เค ของเรานะคะ ก็ขอร่วมเฉลิมฉลองไปกับเทศกาลฟุตบอลโลกนะคะ เพื่อเอาใจแฟนๆ ลูกหนังที่ตั้งตารอคอยมามากกว่า สี่ ปีเลยนะคะ โดยทางเราจะนำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลโลกมาอัปเดตให้ฟังกันด้วยค่ะ
ใช่ครับและส่วนในสัปดาห์นี้นะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับและส่วนฟุตบอลโลกนะครับก็จะขึ้นอีกทีก็คือในเรื่องของสัปดาห์หน้านะครับเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับในรอบนี้บอกได้เลยนะครับว่าเป็นการแข่งขันที่สนุกแน่นอนนะครับว่าใครจะเข้าไปในรอบสุดท้ายจนได้เข้าชิงนะครับเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกที่รัสเซีย สองพันสิบแปด นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
ค่ะ แล้วก็ขอฝากให้ติดตาม เอ็น เค Special Tape World Cup สองพันสิบแปด ของเรากันด้วยนะคะ
ครับ
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่โชว์รูมเบนซ์ เค ซึ่งเป็นศูนย์รวมรถเบนซ์คุณภาพอันดับหนึ่งของไทย พร้อมให้ศูนย์บริการมาตรฐานแบบครบวงจรค่ะ
ใช่ครับสิ่งที่สำคัญนะครับในการเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองนะครับคือหนึ่งนะครับโชว์รูมต้องได้มาตรฐานนะครับข้อสองสิ่งที่ขาดเป็นไปไม่ได้เลยนะครับคือศูนย์ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ในส่วนของโชว์รูมที่ได้รับมาตรฐานนะคะ หนุ่งหนิงอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ โชว์รูมของเราค่ะมีพื้นที่มากกว่า ห้า ไร่นะคะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกค่ะ มีการจัดแบ่งรถเนี่ยออกเป็นหมวดหมู่เลยนะคะ ในแต่ละรุ่นแต่ละคลาสไว้เป็นอย่างดี เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาเลือกชมรถที่โชว์รูมของเราค่ะ โดยโชว์รูมของเราเนี่ยมีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน พร้อมด้วยชื่อเสียงและประสบการณ์ยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปีเป็นตัวการันตีด้วยค่ะ
ใช่ครับ เบนซ์ เอ็น เค ของเรานะครับนอกเหนือจากได้โชว์รูมที่ได้มาตรฐานแล้วนะครับ เบนซ์ เอ็น เค ของเรานะครับยังมีศูนย์บริการ เอ็น เค Service Center นะครับเป็นศูนย์บริการขนาดใหญ่กว่า ห้าสิบ ช่องซ่อมพร้อมด้วยทีมงานช่างมืออาชีพประสบการณ์สูงนะครับแล้วเรายังมีเครื่องมือทันสมัยครบครันเลยนะครับไว้คอยดูแลรถของคุณลูกค้าตลอดอายุการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมั่นใจกันได้เลยนะครับว่าเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองกับเบนซ์ เอ็น เค นะครับได้รับบริการหลังการขายที่ดีแน่นอนครับผม
และสำหรับรถเข้าใหม่ประจำวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วก็ขายดีติดอันดับของ เบนซ์ เอ็น เค ด้วยนะคะมาเท่าไหร่เนี่ยก็ขายหมดรวดเร็วมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
กับคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG ค่ะ
ใช่ครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับ เรามาเริ่มในเรื่องของเครื่องยนต์กันเลย เพราะในตัวของ CLA สองห้าศูนย์ เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดในคลาสที่เป็นคลาสของ CLA แล้ว
อื
ซึ่งจะได้ในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ขนาด
ม
สองพัน เทอร์โบนะครับ มาพร้อมด้วยแรงม้าเนี่ยที่
ค่ะ
สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ถือว่ารถไซส์ขนาดนี้ได้เครื่องยนต์ขนาดนี้บอกเลยนะครับว่าอัตราการเร่งไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผม
ใช่ค่ะ และก็แน่นอนว่าจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นรถในสไตล์สปอร์ตซีดานค่ะ แล้วก็เป็นคูเป้ด้วยนะคะก็คือเหมือนว่าเป็นรถคูเป้แต่ว่าเป็นสี่ประตูนั่นเองนะคะ
ครับ กึ่งๆเนาะ
ใช่ ดีไซน์ของเขาเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวสง่างามในทุกๆมิติของตัวรถเลยนะคะซึ่งประโยชน์ใช้สอยเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าครบครันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ใช่ครับ นอกเหนือจากภายนอกนะครับที่ให้ความสปอร์ตสวยหรูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันดูด้านหน้าดีกว่านะครับ ว่ามีความโดดเด่นอย่างไรกันบ้างนะครับ พอเห็นด้านหน้านี้นะครับ มาจากกระจังหน้าเลย กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นกระจังหน้า diamond grille นะครับ มีเป็นแบบโครเมียมแบบหนึ่งชั้นนะครับ
ค่ะ
พร้อมตา Mercedes-Benz ขนาดใหญ่อยู่หน้ารถเลย คือถ้าเห็นกระจังหน้า
อืม
diamond grille ในรุ่น CLA ตัวนี้เมื่อไหร่แสดงว่ารุ่นนี้คือรุ่น CLA สองห้าศูนย์ เท่านั้นนะครับผม
ก็คือตัวท็อปเท่านั้น
ตัวท็อปสุดใช่
ค่ะ
แล้วก็ยังมาพร้อมกับด้วยระบบไฟหน้าและการดีไซน์ของไฟหน้านะครับที่ให้ความสปอร์ตสวยหรูมากๆนะครับกับตัวไฟหน้าโคมนี้ ไฟหน้านะครับเป็นระบบ Bi-Xenon ตัวนี้นะครับจะให้ความส่องสว่างในเวลากลางคืนนะครับและกลางวันที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับผม
คันนี้นะคะมาด้วยล้อ AMG ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ เป็นลาย ห้า ก้านคู่นะคะ มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรก Mercedes-Benz ค่ะ และรูระบายความร้อนด้วยนะคะ เมื่อเรามองโดยรวมด้านข้างแล้วนะคะ ก็จะเห็นถึงทรวดทรงตัวรถที่มีความปราดเปรียวไล่นะคะ มาลงด้านบนก็จะเห็นว่าตัว AMG เนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าทั้งบานเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ในตัวของไฟท้ายอันนี้บอกได้เลยว่าจะเหมือนรุ่นที่เป็นรุ่นของพวก เอ่อ ซี แอล เอส เลยนะ
อืมก็คือเหมือนเขาเป็นน้อง
นะ
ซี แอล เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งถือได้ว่าตัว
ใช่
Class ซี แอล เนี่ยก็คือแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยกับไฟท้าย
ถูกต้อง คือผมการันตีว่าใครๆเห็นเนี่ยตัวของ CLA สองห้าศูนย์ เนี่ยก็มีแต่คนหลงรักกันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าด้วยภาพรวมหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวบอดี้ด้านแต่ด้านหน้า ด้านข้างยันด้านท้ายนะครับ รวมถึงในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์และช่วงล่างที่ตัวช่วงล่างคันนี้จะเป็นช่วงล่างแบบสปอร์ตนะครับ
อืม
ตัวนี้
ค่ะ
ก็จะให้ความเขาเรียกว่าได้อรรถรสในการขับขี่ คือมันจะเพิ่มความหนึบการเกาะถนนที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วที่สำคัญไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะ เรายังอยู่ในเรื่องของภายใน แต่ว่าเดี๋ยวเราพากันไปดูดีกว่าว่าภายในเนี่ยไฮไลท์เป็นยังไงบ้างนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมไปชมกับภายในรถกันเลยดีกว่านะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะนุงเนียให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ว่าเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่า ตัวกระจกอะค่ะจะเป็นแบบไร้ขอบนะพี่สัน
ใช่
อันนี้คือเราเรียกว่าเป็น frameless นะคะ ซึ่งตรงนี้จะช่วยเสริมบุคลิกความเป็นรถ คูเป้สี่ประตูเข้าไปด้วยนะคะ
ถูกต้อง คือมันมันเป็นจุดเด่นที่เป็นรถตัวคูเป้เท่านั้นถึงจะเป็นตัวกระจกที่ไร้ขอบแบบนี้นะครับผม
ค่ะ
อ่ะพอเราเข้ามาดูภายในเนี่ยนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยในเรื่องของที่เป็นตัว CLA สองห้าศูนย์ คือตัวเบาะที่จะมีความแตกต่างกับตัวที่เป็น CLA หนึ่งแปดศูนย์ กับ สองร้อย คือตัวเบาะจะเป็นแบบ Artico Black นะครับพร้อมด้วยตะเข็บด้ายแดงที่เดินให้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพิ่มความสวยงามในตัวของภายในและตัวเบาะนะครับ
อืม
อย่างตัว Artico นะครับ ตัวเบาะเนี่ยพอเราได้มานั่งนะครับ บอกได้เลยว่าให้อารมณ์เหมือนที่เรานั่งรถแบบรถซุปเปอร์คาร์เลย เพราะว่าตัวทรงของเบาะเนี่ยมันเป็นทรงที่ให้ความเป็นทรงแบบสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ เหมือนเราได้ขับรถสปอร์ตดีๆกันนี่เองนะครับ แล้วพอมาดูภายในพวกคอนโซลต่างๆ การวางฟังก์ชันของตัวรถไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอเองก็ดีนะครับ ที่เป็นหน้าจอแบบคล้ายๆตัว iPad อะเนาะ
ค่ะ
วางลอยอยู่ทางด้านบนตัวนี้นะครับ ในตัวจอตัวนี้นะครับ สามารถรองรับฟังก์ชันได้ตั้งแต่ที่เราเล่นกันตั้งแต่ ซี ดี ในตัว ซี ดี คันนี้บอกเลยว่าเป็น ซี ดี ใส่ได้ หก แผ่นนะ ไม่ใช่แค่แผ่นเดียวนะครับแล้วยังรองรับในเรื่องของช่องที่เป็น
อืม
Media Interface ก็คือ ยู เอส บี
ค่ะ
นะครับ และฟังก์ชันในเรื่องของบลูทูธโทรศัพท์ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Connect กับพวกโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ยังเรื่องของในเรื่องของการฟังเพลงต่างๆ ที่เป็น media ทั้งหมดนะครับผมอ่ะแล้วก็ยังมาในพวงมาลัยตัวนี้นะครับ
อืม
จะเป็นพวงมาลัยสามก้านท้ายตัดนะครับ ตัวนี้นอกจากตัวเบาะที่ให้อารมณ์สปอร์ตแล้วพวงมาลัยก็ยังได้ให้อารมณ์ความสปอร์ตมากๆ คือ หนึ่ง พวงมาลัยที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ท้ายตัดตัวนี้นะครับ แล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บแดงเนี่ยนะครับ เวลาเราสัมผัสจับไปเนี่ย มันค่อนข้างจะกระทัดรัดมือมาก กระชับมือพูดง่ายๆนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ระบบเกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ จะอยู่ที่คอพวงมาลัย พูดง่ายๆว่าอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ การเข้าเกียร์เนี่ยตอนนี้เราสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวรถนะครับ
ค่ะ เมื่อเรามองมาทางด้านบนนะคะ ก็จะพบกับหลังคาแก้วนะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอย่างที่บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
ครับ
ตรงนี้ถือได้ว่าเพิ่มความ exclusive ให้กับคนนั่งมากขึ้นด้วยนะพี่สัน
ใช่ คือมันมันเพิ่มความ exclusive เสร็จจะไม่เท่าไหร่นะ พี่ว่ายังให้อารมณ์ในเรื่องของการขับขี่ด้วย ลองคิดดูนะ สมมติเราขับรถเนี่ย กลางวันโอเคแสงลงนิดหน่อยเนี่ยหรอกไหมพอกลางคืนเนี่ยเรายังขับรถไปมีแสงลงเหมือนเห็นท้องฟ้าด้วย
ค่ะ
มันก็ได้อารมณ์แบบ
อืม
พี่ว่ามันก็โอเคนะสำหรับตัวรถคันนี้
ให้ความเพลิดเพลินในการขับขี่มากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วสำหรับตัวรถคันนี้ก็ยังมีระบบที่เป็นระบบ Eco Start Stop ด้วยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความประหยัดที่มากขึ้นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
คันนี้ก็อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนะครับ สิบหก กิโลลิตรนะครับ ถือว่าเครื่องยนต์ขนาดนี้การสิ้นเปลืองน้ำมันขนาดนี้ถือว่าลงตัวและประหยัดกันมากๆเลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังสนใจรถคันนี้อยู่หรือว่ารถคันอื่นๆนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมด้านล่างจอตอนนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็หนุ่งหนิงกับพี่สันนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดหรือว่าอยู่ภาคไหนก็ตามนะคะ
ครับ เรียนเชิญเข้ามาชมได้เลย เพราะว่านอกจากไลฟ์แล้วเนี่ยนะครับ ก็เราก็เห็นกันภาพสดๆอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากสัมผัสรถคันจริงๆนะครับ อยากเห็นความยิ่งใหญ่ของ
ค่ะ
Benz NK ของเรานะครับ เข้ามาชมได้ที่ Benz NK เลยนะครับ แต่ก่อนนี้เดี๋ยวขออนุญาตทวนรถคันนี้ให้ลูกค้าฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ รถคันนี้นะครับเข้าใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับ เป็น Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG Sport Package นะครับ มาพร้อมด้วยสี Obsidian Black นะครับ ภายในเป็นเบาะ Artico Black นะครับ ตัวรถนะครับจะเป็นตัวรถปี สองพันสิบสี่ ราคาคันนี้นะครับ Benz NK ตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถคันนี้อยู่นะครับผม
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่ฟังข้อมูลเมื่อกี้ไม่ทันนะคะ สามารถดูข้อมูลสรุปบนหน้าจออีกครั้งหนึ่งได้นะคะ สามารถแคปข้อมูลเอาไว้นะคะ สอบถามรายละเอียดให้กับ
พนักงานขาย
พนักงานขายของเราผ่านทาง ไลน์ แอดกันได้นะคะที่
ครับ
at sign benz underscore nk อย่าลืมต้องมี at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ
ใช่ครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการชมรถคันอื่นๆของ Benz NK นะครับที่เรามีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับ สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม นะครับผม
ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวของ Benz NK นะคะ อย่าลืมเข้าไปที่ YouTube นะคะ กด Benz NK Channel นะคะ ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Twitter และ Instagram ด้วยนะครับผม
Instagram ค่ะ ขอฝากกด follow กันด้วยนะคะ ที่ at sign Benz N K underscore official ค่ะ
ก็พวกเรานะครับเหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับ เราเป็นตัวแทนของ Benz NK นะครับ ต้องกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม เอ็น เค Live Report ของผมของพวกเราชาว NK โดยตลอดนะครับ
มาโดยตลอดค่ะ
แล้วก็อย่างเช่นเคยฝากขอบคุณแล้วก็เรียนเชิญคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้เข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมมาดูรถสวยๆของเราได้ที่ Benz NK ที่นี่ได้เลยนะครับผม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราไลฟ์รถดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันตลอดไปเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เลือกซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งนะครับต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้หนุ่มกับพี่สันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในพรุ่งนี้ค่ะ เอ็น เค Live Report รวดเร็วกระชับฉับไวส่งตรงถึงคุณ วันนี้หนิงรายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวนะครับ